สีนะครับ มื้ออื่นสิไหว้ปู่เด้อวันที่19นะครับ วันที่19พฤศจิกายนนะครับสิไหว้ปู่นะครับ พี่น้องเพิ่นโชคดีนะครับเพิ่นก็ส่ง ปัจจัยมาให้ มาเป็นค่าแรงค่า บายสีนะครับ อย่างนี้คุณยายเพิ่นก็กำลังเย็บให้อยู่ มื้ออื่นก็คงสิทันพอดีพี่น้องผู้ใดอยากโชคดีมื้ออื่นก็ไปน้ำกันเด้อ มื้ออื่นก็สิจุดธูปขอปู่อีกคือเก่าขอสามตัว
อืมขอสามตัว
บ่เอาหลายดอกเอาสามตัว
เอาสามตัวโอเค
นี่คุณยายเพิ่นว่า ปกติเพิ่นบ่ได้เฮ็ดจังซี่นะครับ
บ่เฮ็ดจักเทื่อคนมาสั่งมีแต่ขันบักบิงธรรมดาบ่ได้เฮ็ดอันพญานาคจักเทื่อ
มีแต่เฮ็ดเป็นคันเบงธรรมดาว่าซั่น มื้อนี้จังไหนจังคิดเฮ็ด
จักคิดยายจังไดจังอยากเฮ็ดยายก็เลยคิดว่า ครั้งแรกของยาย ยายเฮ็ด พญานาคนี่ ก็มีตั้งแต่เฮ็ดใส่งานบวชก็มีอยู่แต่ว่าหัก31บ่ได้เอาเก้าแบบนี้ นี่ล่ะก็คือจังไดบัดหาว่าเว้าว่าไปบูชาหลวงปู่หรือคนจริงยายก็ตั้ง
<laughs>
โลบโลบตั้งสามเทื่อเอาโลด โอ้ยจะเป็นจังบุญว่าสนอก แม่ดีใจบักคัก
บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยก็ว่าแต่คือเฮ็ดจังซี่คิดเอาเองว่าแม่
คือเราเองมาโลดเพิ่นก็บ่บอกผู้บอกก็ได้
เพิ่นคิดเอาเองเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิสั่งแบบใดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเอาโลดเด้อพี่น้อง
มีผู้มาสั่งอีกเที่ยนึงว่าให้หยิบอัน
<laughs>
ขันบักเบงแน่เด้อว่าซั่น
ขันบัก
อ่า
ว่าก็เลยให้ซุ่ม
ทีมงานเพิ่นจัดการ
อืม อืมจังได๋
เปิดไฟใส่ยายนี่สิเปิดไฟให้ เป็นหุงบ่
เอ็นอยู่เดี๋ยวกันนี้ก็เปิดนี่ก็ได้
นั่งว่าไปเปิดอยู่หม้องใดผมสิไปเปิดให้
จ้ะเราสิเปิดได้เงินน่ะก็คือแหม คือว่าเป็นบุญเท่านั้นล่ะ
ขนาดบ่ได้นัดหมายบ่ได้บอกรูปแบบเด้เนี่ย
แม่บ่ได้บอกจังเฮ็ด ลูกหลานกันยิบเอาโลดจะเฮ็ดขึ้นเป็น
จังว่าว่าอยู่นี่ล่ะวันศีลเพิ่นคือบ่จังหัน
เจ้าคือ หยิบจังซี่เจ้าคือหยิบมันคือบ่คือธรรมดาท่านผู้บอกให้หยิบน่ะ
โอ้ผู้เอารับ
แม่นผู้รับงานมานั่น
งานมาผู้รับงานมา
จักแล้วว่าซั่น
<laughs>
บ่รู้จัก คือเฮ็ดจังซี่หมู่ก็ได้วางซี่แล้วบัด
ใจอยากเฮ็ดจังซี่รบ่คุณยาย
ใจอยากเฮ็ดจังซี่ใจเป็นหยังคืออยากเฮ็ดจังซี่แม่ก็งงคือกันเนี่ย แม่ก็บ่จักคือกันว่าเป็นหยังคืออยากเฮ็ดจังซี่
นั่น กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้น เป็นชุดนะครับ
เป็นโตเพิ่นจ้าเป็นชุดเพิ่น
กันเลย
จ้า แม่สิไปอยู่ดอก ไปตอนเช้าด้วยบ่ลูก
ไปสายๆก็ได้ครับ9 โมง 9 โมง 4 โมงพุ่นละ
เออคือให้แม่ไปจังหัน
แม่นไปจังหันกลับมาพุ่นละจังไป
เออสาธุคืออยู่กันนะ
ตัวยายเป็นผู้เฮ็ดยายกับไปนำมันตัว ก็ถือว่ามีบุญต่อกันตัว
แม่นนี่อีหลี
เนาะ มันธรรมดาคันมักง่ายกันพุ่นแล่นไปเอาสำเร็จโลด อันนี้ผัดมักยากจักหน่อยมาหาผู้เล่น้ำมูนี่ละหาสร้าง
พ่ออีหลี
เออพ่ออีหลีพ่อสร้างอีหลี
แล้วพอดีแล้วพอดีแล้วบัดนี้เอาดอกอะไรใส่ตัวบัดที่นี่
เอาดอกอันนี้ใส่
เดี๋ยว
แก้วเอาดอกแก้ว
แม่ว่าสิเอาดอกสีไหนนะ สีขาวพลาสติกนี่ได้บ่เอาดอกรัก
เอาดอกนั้นก็ได้เหรอครับ ดอกรักก็ได้ ดอกไอ้ดาวเรืองดอกอันนี้ก็ได้ สีเหลืองๆงามๆ
เอาดอกพุดก็ใส่อันนั้น
ขาวกับดอกพุด
เรื่องประดับซ้ำนี้
ครับ ยายก็จินตนาการเอาโลด
ค่ะ ค่ะ
เออ จินตนาการเอาโลด
อันนั้นเด้ อันของเพิ่นมันก็ยังดอกพุดเขาจะขาด
เนาะ
งามเลย ประดับนั่น
แม่น โอ้
แต่ว่า
นั่นล่ะ
ดอก พลาสติกเขาจะเอาดอกของแท้
อันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดวางบวงสรวงกับดอกพลาสติก
ดอกพลาสติก
แต่ว่าตอนไหว้เขาเจ้าค่อยเอาดอกไม้จริง
แม่น นี่ นั่นเป็นสิ่งเอาดอกไม้จริงได้ประดับใส่ ยอดคือกัน ยอดก็เอาดอกไม้จริงใส่
ครับ
เอาดอกไม้แท้
แม่น
ครับ เหี่ยว ก็เฮ็ดให้สวยงาม นี่คือ แต่ว่าดอกน้ำไหว้เขาก็ใส่ดอกไม้จริงไหว้คือเก่า
มาแต่ไหนเธอ ทำทาน ทำทาน โอ้ย เฮ็ดกระทงบ่เป็น
สาธุเด้อ ผู้เจ้าของบายศรี โอนเงินมาให้ ค่าเป็นค่าแรงคุณยาย <laughs> ค่าฝีมือคุณยาย คุณสิรินทร์นะครับ
ขอให้คุณยายได้ไป ได้โชคดีนำนี่ยาย
โชคลาภ ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ได้เฮ็ดนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วที่นี่
เลย ให้ได้โชคดีอีกเด้อ
แสดงว่ามีสายอยู่เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นอยู่ดอก
แม่นเลย แม่นเลย แม่เคยไปดูหม้อแล้ว
เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดไปค้าไปขายเนาะ
ค่ะ
จังใดจังได้มาเฮ็ดเนี่ยนะธรรมดาที่เป็นซุ้มเขาเจ้าเฮ็ดเป็นอาชีพเฮ็ดขายอย่างเดียวนะ
แม่นแม่น
อันนี้อยู่ซื่อๆเขาก็ได้เฮ็ดเนาะก็ถือว่า บุญเป็นฮอดเฮาตัว
เฮ็ดก็บ่มีผู้บอกไว้บ่เคยเฮ็ดจังซี่พร้อม
บ่ มีผู้บอกบ่มีผู้ใดมาบอกว่าเฮ็ดรูปแบบนั้นรูปแบบนี้นะ
แม่นบ่บอกแม่ก็เฮ็ดจังได
ก็เฮ็ดออกมาตามความรู้สึกโลด
ก็ถามเป็นหยังนี่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนี่ เฮ็ดก็เฮ็ดไปธรรมดา
ตอนนี้สามคุณยายครับอีกคุณยายหนึ่งไปหาดอกไม้อยู่หรือไปอย่างหลัง สามัคคีชุมนุมละตอนนี้
ค่ะ
ย่านบ่ทัน <laughs> ย่านบ่ทัน
บ่ทันแล้วแน่นอนเลยมื้ออื่นเช้างามพร้อมคงสลือเลยล่ะ
นี่แหละขันยิบขันบักเบงขันขวัญหรือว่าขันบายสีก็ต้องทีมงานของคุณยายนี่แหละครับ คุณยายทองดาวบ่
จ้ะ แม่ทองดาวจันทิพัฒน์
อยู่บ้านหนองกรุงน้อยนะครับเด้อ บ้านหนองกรุงน้อยหมู่ที่20นะครับ ตำบลสำราญใต้อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ กันผู้ใดว่างามผู้ใดอยากสร้างน้ำคุณยายก็ได้เด้อให้คุณยายเพิ่นเย็บให้
สาธุ
ขันบักเบ่งขันบายสีขันบวงสรวงอหย่างเพิ่นเฮ็ดได้หมด ยึดบ่ล่ะพ่อใหญ่ รถถอยออก รถผู้ขาก็จอดอยู่ซื่อนี่ วิดแล้วละ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งโชคลาภไปพร้อมคือเบิ่งตัวเลขของอาจารย์สมเกียรตินำนะครับของอาจารย์สมเกียรติงวดที่ผ่านมากับเข้า61เปาะเลย บ่มีพลาด เดี๋ยวงวดนี้สิให้เบิ่งเลยนะครับสามคุณยายเย็บขันบายสีอยู่ เอาให้พี่น้องเบิ่ง แนวทางของอาจารย์สมเกียรติไปพร้อมนะครับวันนี้ อันนี้เป็นสถิติของอาจารย์สมเกียรตินะครับงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายน2564นะครับ61เข้าตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ เป็นสถิตินะครับสถิติเก่านะครับ ก็มาคือกันกับหลวงพ่อสังคมนะครับ
นี่แม่เจ้าจะไปสวด
หลวงพ่อสังคมก็เข้ามาคือกัน
เจ้าจะตั้งไปสวดที่บอก
61นะครับ แต่ว่างวดนี้อาจารย์สมเกียรติเพิ่นให้ยังซี่นะครับ
ไปก็ได้ แต่งตัวก็ได้นั่นเด้
นั่งเฝ้าคุณยายเฮ็ดคันบายสีไปนำ
ไปรถไป
ให้แนวทางพี่น้องไปพร้อมนะครับ
ข่อยบ่ได้ไปข่อยข้าเฮ็ด ย่านมันบ่แล้ว
ชุดนี้ตั้งแต่
เอาลงทางพื้นเนาะพี่น้องเนาะเอาลงมาพี่เบื้องพี่
ชุดนี้ตั้งแต่มีเว้นถึงไป
เนี่ย
บ่ได้ไปแล้ว
อาจารย์สมเกียรติงวดวันที่1ธันวาคม2564นะครับ
ไปโหลดท่านอยู่หรอก
เด่นวิ่ง3กับ5เด้อนะครับเด่นวิ่ง3กับ5จับคู่ก็จะมี36 38 39แล้วก็มี56 58 50กัน2คู่คือ52และ32นะครับ คู่เด่นก็จะเป็น36และก็58นะครับ36และก็58คือคู่เด่นนะครับ คู่เน้น พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้าจะเป็นโชคลาภนะครับมื้ออื่นสิไหว้ปู่นะครับ มื้ออื่นแอดมินสิไหว้ปู่พี่น้องอยากมาร่วม หรือว่าคันพี่น้องมาร่วมบ่ได้ก็เบิ่งไลฟ์สดเอานะครับสาธุผ่านทางโซเชียลเฮานี่ล่ะ ผ่านทางช่องเฮานี่ล่ะนะครับ หาจะได้โชคดีนะครับเนาะ มื้ออื่นก็สิจุดธูปพร้อมคุณยายเพิ่นก็สิไปนำเด้อเพิ่นสิไปขอโชคลาภนำปู่เพิ่นว่า <laughs> ปู่เพิ่นสิให้ งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นให้61คอรอเลย ยายเพิ่นก็สิไปนำคุณยายเพิ่นสิไปนำนะครับ มื้ออื่นสิไหว้ปู่นะครับมื้ออื่นวันพระใหญ่ แอดมินก็สิพอเฮงก็สิไหว้เฉพาะวันพระใหญ่นะครับต่อไปนี้สิบ่ไหว้ดูนะครับ โอ้ยไหว้ทุกวันพระแต่ว่าสิขอเฉพาะวันพระใหญ่นะครับ จะขอเฉพาะวันพระ15ค่ำ นะครับ คือว่าของวดละเทือนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแนวทางของอาจารย์สมเกียรติอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อ ฮอดใกล้ๆมือ หรือว่า มีลอตเตอรี่ออกมาพี่น้องก็ลองไปเดินหาลอตเตอรี่ไว้เบิ่งนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อไม่รู้ว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนเด้อ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงและก็บุญ ของเราที่สั่งสมไว้เท่านั้นนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขีสุขขังสตังล้นทงล้นไทยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพยันอันตรายโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียนขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันให้ถือหวยวันที่1วันที่1ธันวาคม2564นำกันทุกท่านทุกคนนะครับ